พ่ออุดรนะครับ 16 สิงหาครับ ถูกลอตเตอรี่ 63 9 ใบนะครับ แล้วก็ 1 กันยาครับงวดที่แล้วครับ ให้ 6 5 ล่างออก 5 6 บนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับวันที่ 9 กันยายน 2568 ครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพ่ออุดรนะครับ เพราะว่ามี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะให้ผมตามพ่ออุดรให้หน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้พ่อส่งแนวทางมาแล้วครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องก็แบ่งก่อนครับผมเนาะนี่ครับ 16 สิงหาครับผมนี่ครับ พ่อถูกลอตเตอรี่นะครับ 9 ใบนะครับ 63 ล่างนะครับ แล้วก็ 1 กันยานะครับ 1 กันยา นี่ครับ ให้ 6 5 ล่างครับ ออก 5 6 บนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้เป็นของพ่ออุดรนะครับ พ่ออุดร แล้วก็มี FC ทางช่องถามมาครับเนาะพหัสอย่าลืมตามของหนุ่มลำปาวให้หน่อยนะนี่ครับหนุ่มลำปาวครับผมเนาะให้มา31บนออก31ล่างครับ เด่นที่บนล่างครับ1กับ8ครับมาที่1นะครับ นี่ครับ แยกบนแยกล่างให้ครับผมแต่ว่าให้31บนออก31ล่างครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขวิ่งสายใต้ก่อนดีกว่าครับผมมือก่อนนี่ผมลงคลิปไปอยู่ครับผมเนาะประมาณปีก่อนแล้วครับผมมือคืนนี้ครับผมเนาะผมลองโทรหาพ่อเบิงครับผมเนาะพ่อเพิ่นว่าพหัสเลขของพ่อนะ ปี68นะวิ่งล่างนะ ผิดแค่ครั้งเดียวนะครับผมพอแจ้งข่าวมาครับผมเนาะนี่ครับ แต่ว่าผมเอาไม่เบิงแค่3งวดหลังสุดพ่อครับผมเนาะเลขวิ่งสายใต้ครับอยู่ที่อำเภอทับปุดนะครับ จังหวัดพังงานะครับเมื่อก่อนนี้ถ่าย FC ทางช่องจำได้ครับผมเนาะผมเคยลงคลิปอยู่ครับเมื่อก่อนนี้ครับนี่ครับเพราะว่าช่วงหลังมาพ่อกะบ่ว่างครับผมเนาะกะว่างแน่บ่ว่างเนี่ยพ่อกะบ่ลงคลิปมาปีกว่าแล้วถึงมาลงคลิปงวดนี้งวดแรกนะครับผมเนาะห่างหายประมาณปีกว่าครับผมนี่ครับ เลขวิ่งสายใต้ครับผมเนาะวิ่งล่างอย่างเดียวนะครับ ให้0ครับเข้าที่50ล่างนะครับเลขออก50ครับ1สิงหานะครับ ได้3ครับเลขออก63ครับ16สิงหาครับ ได้1ครับเลขออก31ครับ1กันยาครับงวดนี้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวของเลขวิ่งสายใต้ครับอำเภอทับปุดจังหวัดพังงานะครับให้7มานะครับ นี่ครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะมักกะตามได้บ่มักกะผ่านหรือว่า สอบมังกรครับผมเนาะนี่ครับ โอเค แล้วก็ มี FC ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะว่า พหัสอย่าลืมตามเลขพี่ต่ายด้วยนะเพราะว่างวดนี้พี่ต่ายยังไม่ลงคลิปเลยครับผมเนาะพี่ต่ายบ่ว่างครับผมตอนนี้ครับ เพราะว่าพี่ต่ายอ๋อรับแรกครับผมเนาะนี่ครับ ไปงานขาวดำครับแม่เพื่อนเสียอยู่ที่ จังหวัดสระแก้วนะครับ ก็ถือว่าเลขพี่ต่ายนี่ครับเลขล็อกล่างนะครับเข้ามา3งวดติดต่อกันนะครับผมเนาะ เลขล็อกล่างครับนี่ครับ1สิงหาคมครับ50ตรงๆครับ แล้วก็16สิงหาครับ36เลขออก63ครับ แล้วก็1นี่ครับผม กันยาครับให้13เลขออก31นะครับ ผมได้ลงคลิปให้ FC ช่องอยู่ครับผมเนาะนี่ครับ ได้ลงคลิปอยู่นะครับ เลขล็อกล่างนะครับเลขล็อกล่าง นี่ครับงวดที่แล้วนะครับผมเนาะให้13เลขออก31ครับผม เพราะว่ามี FC ทั้งช่องถามมาเยอะมากครับผมเนาะ เดี๋ยวผมตามให้ครับผม มาดูของ พ่ออุดรดีกว่าครับ พ่ออุดรนะครับ อยู่ไหนเอ่ย งวดนี้พอให้มากนะครับผมเนาะ งวดก่อนกับ63ครับผมเนาะถูกลอตเตอรี่ล่าง639ใบนะครับนี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับผมนี่ครับ ให้65ล่างครับ65ล่างเลขออก56บนนะครับ งวดนี้นี่ครับผม พอให้มาแล้วครับ เด่นบนล่างครับผม9กับ0ครับจับคู่ครับ90 92 93 09 02 03ครับ พ่ออุดรนะครับ พ่ออุดรครับ พ่ออุดร เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่ 9 ครับ แล้วก็ 0 นะครับ เน้นที่ 9 นะครับ เน้นที่ 9 นะครับผมเนาะ นี่ครับ เน้นที่ 9 ครับ จับคู่ให้นะครับมี 90 92 93 ครับ เน้นที่ 90 นะครับ เน้นที่ 90 นะครับ ต่อมาครับ หลัก 0 มี 09 ครับ 02 ครับ แล้วก็ 03 นะครับ <coughs> นี่ครับ เด่นบนล่างครับ เด่น 9 รอง 0 นะครับ ลงวันที่นะครับ ลงวันที่ 16 ครับ ทับ 9 ครับ ทับ 68 นะครับ แล้วก็เน้นที่หลัก 0 นะครับ เน้นที่ 02 นะครับ นี่ครับ หลัก 9 เน้นที่ 90 นะครับ แล้วก็หลัก 0 เน้นที่ 02 ครับ พ่ออุดรนะครับ ให้มานะครับผมเนาะ โอเคครับผม มาครับผม มาแคปหน้าจอครับ <coughs> แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ พ่ออุดรครับ งวดนี้ให้มาครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่ 9 รอง 0 ครับ 90 92 93 ครับ 09 02 03 นะครับ เน้นที่ 90 นะครับ แล้วก็ 02 ครับ กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ